ฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่เอกปุ้ยนะคะตอนนี้ปุ้ยกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ
ครับครับ ครับปุ้ยครับครับ
เอ่อเมื่อสักครู่ที่ปุ้ยส่งคลิปไปสอบถามพี่อะค่ะว่ามีรายการพาดพิงถึงสายไหมต้องรอดว่าจริงๆแล้วเนี่ยรู้ประเด็นของคุณต้นอ้อมาตั้งนานแล้วแต่เหมือนกับว่าเอ่อทำไมไม่ออกมาบอกกับสังคมอะไรแบบนี้ค่ะกลับกลายเป็นว่า
ครับ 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 ครับ
ไป ยื่นเรื่องให้อีกมูลนิธิหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนกับว่าแอบตำหนิกับพวกจิตอาสาด้วยกันเองประเด็นนี้พี่เอกอยากให้พี่เอกชี้แจงหน่อยค่ะ
ครับ ครับ ครับก็เอ่อผมเพิ่งได้เห็นข่าวนะครับได้เห็นข่าวจากที่เอ่อน้องส่งมาให้พี่ดูนะพี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดของของพี่หมาแก่ นะครับแล้วก็พี่แมวสาวน่าจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิด
ค่ะ
คือเอ่อ เรื่องนี้พี่ต้องเรียนตรงๆว่าหนึ่งในผู้เสียหายเนี่ยคือเพื่อนของพี่เอง หนึ่งในผู้เสียหายคือเพื่อนของพี่เองเพื่อนที่เนี่ยเขาติดต่อพี่มาตั้งแต่ได้สักปีที่แล้วต้นต้นปีนะครับว่าเอ่อมันมีเหตุการณ์แบบนี้ตอนนั้นเนี่ยพี่เองเนี่ยยังไม่ได้รู้จักกับ
ค่ะ
คุณต้นอ้อเป็นการส่วนตัวเลย
ค่ะ
พี่ยังไม่รู้จักกับน้องเขาเป็นการส่วนตัวนะครับแต่ว่ารู้เพียงว่าเขาเนี่ยทำงานในนามของมูลนิธิวินวิน
ค่ะ
แต่ส่วนตัวพี่กับท่านประธานมูลนิธิวินวินหรือรองประธานเนี่ยอันนี้พี่สนิทสนมคุ้นเคยกันท่านประธานมูลนิธิวินวินท่านเป็นสสวินสุธีรชัยแล้วก็ท่านรองประธานมูลนิธิเนี่ยก็ก็สนิทสนมคุ้นเคยกันกับพี่เพราะว่าเคยทำงานร่วมกันมาก่อนตั้งแต่สมัยมูลนิธิเส้นด้ายนะครับ พอเพื่อนพี่เนี่ยมาบอกว่าเอ๊ะเขาเขามีปัญหาเรื่องนี้นะครับในเรื่องของเล่นแชร์แล้วแล้วไม่ได้เงินเนี่ยแล้วก็บอกว่าเท้าแชร์เนี่ยทำงานที่มูลนิธิวินวิน
ค่ะ
พี่ก็ถามเพื่อนพี่ว่าเออสิ่งที่ เอ่อมึงต้องการคืออะไรคือพี่ก็พูดมึงกูกับเพื่อนพี่นะเอ้ยมึงต้องการคืออะไรคือต้องการให้ดำเนินคดีหรือต้องการได้เงินคืน
ค่ะ อืม
เพื่อนพี่ก็บอกว่าอยากได้เงินคืนกันนะครับแต่ละคนเขาก็อยากได้เงินคืน
อืม ค่ะ
อยากได้เงินคืนพี่ก็เลยประสานไปที่ต้นสังกัดของน้องต้นอ้อเขาที่มูลนิธิวินวินก็โทรคุยเขาบอกว่าพี่พี่เรียกท่านประธานมูลนิธิว่าพี่นะบอกบอกพี่
ค่ะ
พอดีมันมีเคสแบบนี้นะแล้วเขาก็บอกว่าเอ่อคุณต้นอ้อเนี่ยที่ทำงานอยู่ที่มูลนิธิวินวินเนี่ยเป็นเท้าแชร์แล้วมันไม่ได้เงินกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อยากได้เงินคืน
อืม
ซึ่งท่านประธานมูลนิธิวินวินเนี่ยท่านก็ประสานให้ทีมงานประสานกลับมาที่พี่ นะครับ
ค่ะ
ว่าอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวนัดให้ผู้เสียหายอ่ะไปพบแล้วก็เดี๋ยวจะเรียก ทางคุณต้นอ้อเนี่ยมาพบเพื่อพูดคุยเจรจาในข้อเท็จจริงไงเพราะตอนนั้นเนี่ยพี่เองพี่เองไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันคือใครทำยังไงเข้าใจไหมครับ
ค่ะ
แต่ผู้เสียหายเขาอยากได้เงินแล้วก็คุณต้นอ้อเขาทำงานที่มูลนิธิวินวิน
ค่ะ
ซึ่งพอพี่ประสานเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็มีการเรียก ทั้งสองฝ่ายไปเจรจาพูดคุยกันไปรับฟังข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากเจรจาแล้วเนี่ยพี่ก็คุยกับทางฝั่งผู้เสียหายว่า เจรจาได้ข้อยุติไหมฝั่งผู้เสียหายก็บอกว่าโอเคทางฝั่งคุณต้นอ้อมาเจรจาแล้วก็จะทยอยผ่อนชำระคืนให้
อืม
ซึ่งมันก็มันก็เสร็จสิ้นหน้าที่ของพี่ถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็ในเมื่อพี่ประสานเรียบร้อยแล้วเขาก็ไปเจรจาเจอกันแล้วแล้วก็มีการนัดจะผ่อนชำระเรียบร้อยแล้วนะครับแต่พี่มาทราบภายหลังว่าเอ่อรู้สึกจะผ่อนชำระไปได้ประมาณหก หก ห้า หกเดือนหรือหก เจ็ดเดือนนะครับแล้วก็แล้วก็เอ่อมีการหยุดผ่อนบ้างอะไรเงี้ยอันนี้พี่เพิ่งมาทราบภายหลัง ซึ่งพี่ถือว่าพี่ประสานทำหน้าที่จนเสร็จสิ้นแล้ว
อืม
และเขาก็มีการเริ่มผ่อนชำระมีการตกลงกันแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่พี่ทำเนี่ยทำถูกต้องเพราะพี่ถามแล้วว่าต้องการให้ดำเนินคดีถ้าดำเนินคดีพี่จะได้พาผู้เสียหายไปแจ้งความ
อืม
แต่ผู้เสียหายเนี่ยส่วนใหญ่พี่บอกเลยคดีความลักษณะแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นแชร์ก็ดีการซื้อของไม่ได้ของหรือการฉ้อโกงอะไรต่างๆเนี่ยลองไปถามผู้เสียหายดูครับ เกือบร้อยทั้งร้อยเขาอยากได้เงินเขาคืน
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เขาอยากได้เงินเขาคืนเพราะนั้นพี่ก็ถามแล้วเขาอยากได้เงินคืนพี่ก็ประสานไปที่ทางมูลนิธิต้นสังกัดณขณะนั้นนะครับและทางทางท่านประธานมูลนิธิเนี่ยท่านก็ไม่ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับท่านก็เชิญทั้งสองฝ่ายมาพูดคุยแล้วก็หาแนวทางทันทีแล้วก็เขามีการเจรจาจะผ่อนชำระกันแล้วแต่ตอนหลังทราบว่าทาง น้องต้นอ้อเนี่ยเขามีการ ย้ายย้ายย้ายมูลนิธิแล้วก็ไปก่อตั้งมูลนิธิกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องภายหลังอีกทีหนึ่งซึ่งพี่จากที่น้องฟังพี่ทั้งหมดเนี่ยน้องว่าพี่พี่ดำเนินการ หรือไม่ดำเนินการล่ะ
ก็ ตามกระบวนการก็ถือว่าพี่เอกก็ทำไปแล้ว
ถูกต้องพี่ก็ทำตามกระบวนการตามที่ผู้เสียหายเขาร้องขออยู่แล้ว
อ่าอ่า
เออพี่พี่พี่เพิ่งได้เห็นเอ่อเห็นเอ่อคลิปข่าวที่ส่งมาพี่ก็เอ๊ะ จะมาตำหนิพี่เรื่องอะไรอ่ะพี่ก็ดำเนินการแล้ว พี่เนี่ยเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยวันวันหนึ่งมีคนมาร้องเรียนวันหนึ่งสามสี่ร้อยเรื่องน้องไม่ใช่มีเรื่องเดียว
ค่ะ
สามสี่ร้อยเรื่องเนี่ย ทีมงานพี่เนี่ยโทรศัพท์จนหัวหมุนเป็นลูกข่างอยู่แล้วทุกวันไหนจะต้องเดินทางไปช่วยเหลือไหนจะโทรศัพท์ประสานงานไหนจะเอาผู้เสียหาย ไปที่นั่นที่นี่นะครับเพื่อให้ได้ความเป็นธรรมมากที่สุดพี่ไม่ได้ทำงานเคสเดียวนะ
อืม ค่ะ
พี่มีวันหนึ่งหลายร้อยเคส เพราะนั้นพี่ต้องทำหลายเรื่องพี่ก็ต้องทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดนะครับ
อืม
ถูกไหมแต่พี่ไม่ใช่แบบ โอ้โหไม่ใช่หน่วยงานราชการนะน้องพี่เป็นจิตอาสา
อืม
ก็ต้องต้องฝากบอกพี่พี่หมาแขกกับพี่แมวสาวด้วยว่าพี่ทำทุกอย่างเต็มตามความสามารถเพราะว่าผู้เสียหายในเรื่องนี้คือเพื่อนพี่หนึ่งในนั้นคือเพื่อนของพี่
ค่ะ
ประมาณนี้
อืม แล้วตอนที่เพื่อนพี่โดนโกงแชร์ไปเนี่ยเขาโดนเยอะไหมคะ
เอ่อก็ก็ทราบว่า หลักแสนนะครับหลักแสนบาท
ตอนที่ผ่อนชำระกันตอนนั้นนะเพื่อนพี่ได้บอกไหมคะว่าจะผ่อนชำระตกเดือนละเท่าไหร่ผ่อนผ่อน
โอ้พี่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 ไม่ได้ทราบเลยแต่ทราบทราบแต่เพียงว่าเพื่อนพี่บอกว่าก็นัดเจรจาว่าทางนู้นจะเริ่มทยอยผ่อนชำระ
อ่า
แต่ส่วนเขาจะผ่อนกี่บาทเขาคงต้องไปคุยกันเองพี่คงจะไม่ได้ไม่ได้ไปล้วงลึกว่าเฮ้ยจะต้องผ่อนเท่าไหร่ผ่อนเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเรื่องของเอ่อเจ้าหนี้กับลูกหนี้ต้องไปตกลงกันถูกไหมแต่ไม่เขาต้องไปตกลงกันถ้าเกิดเราจะบอกว่าเฮ้ยคุณต้องผ่อน
อ่า อืมอืม แต่ว่า
เดือนละหมื่นแล้วถ้าเกิดลูกหนี้ไม่มีทำไงอ่ะถูกไหมมันเป็นเรื่องของความสมัครใจทั้งสองฝ่ายที่เขาต้องตกลงกันเอาพี่ว่าเรื่องนี้นะ
ค่ะ อืม พี่เอกคะส่วนตัวพี่เอกไม่ได้รู้จักกับคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งเป็นการส่วนตัวใช่ไหมคะ
โดยโดยส่วนตัวเนี่ยพี่ไม่รู้จักส่วนตัวแต่ว่าพี่พี่เจอน้องเขาตามงานแล้วเราก็เออบางทีไปเจอกันในรายการบ้างบางทีก็มีเคสที่ช่วยเหลือที่เออเดี๋ยวนี้เวลาผู้เสียหายเขาเขาร้องนะครับเขาก็จะร้องไปหลายเพจร้องน้องกันจอมพลังบ้างร้องทางเพจต้นอ้อบ้าง
อืม ค่ะ
ร้องไปเพจสายไหมต้องรอดบ้างอย่างเงี้ยบางทีพอเราคุยกับเคสแล้วเคสบอกว่าเอ้ยหนูร้องไปที่เพจของต้นอ้อแล้วพี่ก็ประสานไปว่าเออต้นอ้อเคสนี้ต้นอ้อทำทำนะหรือว่าเคสนี้เออจะให้พี่ทำหรือจะให้ใครทำอะไรเงี้ยมันก็จะคุยกันในในในทุกในในกลุ่มของพวกเราอยู่แล้วนะครับเราก็จะคุยกันอย่างนั้นเป็นเรื่องของงานนะครับ
อืม อ๋อ เออแล้วหลังจากที่เกิดเรื่องมาแฉกันไปแฉกันมาพี่เอกได้มีโอกาสคุยกับพี่ต้นอ้อบ้างไหมคะ
ครับ พี่ยังไม่ได้คุยแบบเพราะว่ามันมันไม่รู้จะคุยอะไรแล้วแล้วพี่ต้องเรียนตรงๆว่าพี่ไม่ได้ตามข่าวเลย
อืม
คือคือพี่พี่ไม่ค่อยได้ได้นั่งดูข่าวนะครับแต่ว่าพอทราบคร่าวๆบ้างว่าเออมันมีในเรื่องของเออซื้อขายวุฒิอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งฝั่งหนึ่งก็บอกว่าทางนี้ซื้อขายวุฒิแต่พี่เห็นอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเป็นเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันอะไรเงี้ยพี่ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ไปตามอะไรเพราะว่างานเราก็เยอะอยู่แล้ว
ค่ะ อืมปุ้ยว่าวันนี้พี่เอกพูดชัดเจนมากนะคะเคลียร์หมด
ครับ
แล้วก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่ในไลฟ์วันนี้ปุ้ยสัมภาษณ์พี่เอกสายไหมต้องรอดนะคะ ประเด็นที่อาจจะใช้คำว่าถูกพาดพิงก็ได้เนาะพี่เอกเนาะเพราะว่าฟัง
โอ้ได้หมดโอ้โหพี่สัมภาษณ์ได้เสมอไม่มีปัญหาเลย
เพราะว่าถูกฟังเอ่อฟังคลิปแบบนั้นแล้วก็ก็เหมือนกับกับสังคมบางส่วนที่ไม่ได้ฟังคำชี้แจงจากพี่เขาก็ตำหนิ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อประเด็นเนี้ยมีการพูดถึงในโลกโซเชียลกันมาสักพักพี่อาจจะไม่ได้ตามข่าวนะคะแต่ปุ้ยตามข่าวนี้
ครับ
ว่าประมาณว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมีบางมูลนิธิอะรู้ถึงพฤติกรรมมานานแล้ว แล้วก็เหมือนปกป้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เอก
คือพี่ก็เป็นเรื่องของมุมมองของของของพี่เขานะพี่เขาอาจจะมองมุมยังไงพี่ไม่รู้แต่ว่าพี่เขาไม่ได้มาถามพี่ไง
อ่า
ถ้าเกิดว่าก่อนที่พี่เขาจะไปอ่านข่าวแล้วพี่เขาได้ติดต่อมาถามพี่เนี่ย พี่เขาก็จะรู้ว่าพี่เนี่ยทำทำทุกอย่างถูกต้องตามขั้นตอน
ค่ะ
อ่าถูกไหมถ้าน้องน้องได้ฟังที่พี่แบบพี่
ค่ะ
เพราะว่าผู้เสียหายเขาอยากได้เงินเขาคืนครับ
อืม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 
เออพี่ก็ต้องประสานต้นสังกัดที่เขาทำงานว่าอาจมันไปเกิดอย่างนี้นะเออแล้วเผื่อจะได้ได้เงินคืนผ่อนชำระยังไงเนี่ยก็ต้องตามขั้นตอนตรงนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ พี่เอกค่ะตอนนี้พี่ต้อยวินวินอยู่กับปุ้ยในไลฟ์ด้วยเขาบอกว่าอยากคุยกับพี่เอกด้วยสวัสดีค่ะพี่ต้อย
ครับครับ
สวัสดีครับปุ้ยสวัสดีเอก
พี่ต้อยสวัสดีครับครับพี่ต้อยครับนี่พี่ต้อยที่เป็นหนึ่งที่ประสานผมมาเรื่องเนี้ยเออ
เออ พี่เข้าใจเอกเรื่องเนี้ย เออพี่พี่เข้าใจเอกเลยเพราะว่าพี่ก็จัดการให้พอรับเรื่องจากเอกมาก็เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายแต่ว่าอ่าไม่ไม่ใช่เฉพาะอ่าคนที่เป็นเพื่อนเอกนะเรียกมาทั้งกลุ่มผู้เสียหายเลยอ่ะ
ครับ ใช่ไหม เออ ครับครับ
ให้มาเคลียร์กับเขาเรื่องนี้ไง เนี่ยทีนี้มันก็มีการผ่อนชำระกันนั่นแหละแต่ว่าพอ
ครับ
หลังจากที่ออกไปจากมูลที่วินวินอ่ะเขาก็เลิกผ่อนชำระเขาก็บอกว่าเขาไม่มีรายได้ละ
ครับ
เขาก็ถึงเลิกเลิกผ่อนไปแต่ทีเนี้ยถามว่าไอ้ยอดเงินที่ผ่อนน่ะมันไม่สมน้ำสมเนื้อกับมูลค่าความเสียหายไง ไปให้เขาสองร้อยบาทต่อเดือนอย่างเงี้ยหนี้สี่แสนแปดอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะสม
ครับ
ใช่ไหมเขาก็เลยไปร้องกองปราบเพื่อดำเนินคดีอันนี้อันนี้พูดถึงในปีนี้นะเมื่อเมษาปีเนี้ยอ่าเขาก็ถึงไปแจ้งความดำเนินคดีกันเพราะว่าตัวเองหยุดผ่อนชำระไปทั้งหมดเลย
ครับ ครับ ครับ
อ่าอันนี้
พี่ต้อยแต่ว่าทั้งทั้งผมทั้งพี่ต้อยเราก็ทำทุกอย่างเต็มที่ถูกไหมเราก็เจรจาให้แล้วก็เอามาเจอกันแล้วก็นัดผ่อนชำระกันส่วนใครจะผ่อนเท่าไหร่ยังไงจะ
ใช่
อืม
พอใจไม่พอใจมันเป็นเรื่องของเจ้าหนี้กับลูกหนี้
ใช่ใช่
ใช่ถูก
เราไปบังคับใครไม่ได้ถูกไหมพี่ต้อย
อืม
ใช่อันนี้มันมันขึ้นอยู่กำลังผ่อนก็ด้วยแล้วก็ตัวแปรหลายๆอย่างทีนี้มันก็เป็นข้อตกลงระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เขาคุยกันเองเราแค่เราเราสองคนนี่เหมือนคนกลางให้มาชนกันแค่นั้นเอง
อืม
ในเรื่องเนี้ย
ถูก
อืมไม่ใช่ว่าไม่ทำไม่ดำเนินการไม่อะไรเลยไม่ใช่ว่าเพิกเฉยหรือว่าปกปิดความผิดของคุณต้นอ้อนะคะ
อ๋อไม่ไม่ ทีนี้พี่อธิบายอย่างนี้ได้คือเอกกับพี่ก็รู้จักกันเอกกับวินก็รู้จักกันแต่ทีนี้ด้วยมารยาทอ่ะเอกจะไปรับเคสอย่างนี้ไม่ได้หมายถึงว่าด้วยความที่เรารู้จักกันด้วยก็จึงส่งต่อเคสมาเพราะว่าแบบอ่ะอ้อก็ยังทำงานกับมุ้ยที่วินวินแต่เอกจะมาเอาเรื่องอ้อเนี่ยไปไปไปจัดการอย่างเงี้ยด้วยมารยาทอะเอกก็ทำไม่ได้ใช่ไหมเอกก็จึงส่งต่อเรื่องมา
ใช่ และส่งเราผมผมส่งต่อให้ท่านท่านประธานไปที่วินวินแล้วก็พี่ต้อยเนี่ยทั้งสองท่านก็ action ท่านก็เรียกมาเจรจาก็คือดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายหมดอยู่แล้วนะครับ
อืม
ใช่อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับเอกว่าไม่ใช่เอกว่าเออไม่ไม่ไม่แตะอ้อหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะเพราะว่าบางกระแสข่าวมาบอกว่าสายไหมต้องรอดอุ้มอุ้มคุณต้นอ้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งพลิกประเด็น
ไม่เขาไม่ได้สนิทกันนะคู่นี้ไม่ได้สนิทกัน
เออ
อ่าอ่า
ไม่ได้สนิทกันอันนี้ยืนยันเลยเพราะว่าอ้อเคยเจอเอกครั้งแรกในชีวิตก็วันเกิดเอกนั่นแหละเจอวันนั้นแหละ
พี่ต้อยพามา
ใช่พี่พาไป
เออพี่ต้อยพามาผมจำได้
ใช่
อืมอืม
อ่า ทีนี้ทีนี้
มาเป็นตัวแทนของมูลนิธิ
เขาไม่ได้อ่าเขาไม่ได้สนิทกันไม่ได้รู้จักกันหรือว่าจะต้องออกมาป้องกันเพราะเขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อนไม่ได้สนิทด้วย
ครับ